สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Wuthering Waves คลิปนี้เราก็มาอยู่ในคลิปสอนเล่นตัวละคร Chisa ที่ C ศูนย์ ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีวิธีการเล่นยังไงเลือกจัดทีมแบบไหนอาวุธอันไหนที่ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ได้การอัพสกิลอะไรต่างๆ พวกนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง แล้วก็สามารถเติมได้ทั้ง ยู ไอ ดี และก็ ไอ ดี Pass รวมถึงใส่โค้ดโนสิบเนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdom top up dot com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเล่นตัวละคร Chisa เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราควรรู้ก่อนที่จะเริ่มเล่นตัวละครตัวนี้กัน เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเหมือนเดิมนั่นก็คือเกจ Forte Circuit ตัวละคร Chisa เนี่ยเขาจะมีเกจ Forte Circuit อยู่ สอง อัน อันแรกนะครับผมก็จะเป็นเกจ Forte ปกติด้านบนนะ ส่วนอันล่างก็จะเป็นเกจ Forte Circuit สีเหลืองๆ เป็นเกจ Forte Circuit อันรอง ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการเก็บเกจ Forte Circuit อันปกติด้านบนกันก่อนนะครับ ก็จะสามารถเก็บได้จากการโจมตีปกติการใช้สกิล E การใช้ ulti และก็รวมถึงการใช้โทสกิล ซึ่งพอเราทำการเก็บเกจ Forte Circuit จนเต็มแล้วนะครับ เราจะสามารถทำการกดสกิล E แบบพิเศษได้ ซึ่งสกิล E นี้เนี่ยจะสามารถทำการกดแบบแตะปกติก็ได้ หรือว่าจะทำการกดค้างก็ได้นะ ซึ่งการกดทั้งสองแบบเนี่ยมันก็จะมีการรวบมอนให้เรา และหลังจากที่เราทำการกดสกิล E แบบพิเศษเสร็จแล้วนะครับ ตัวละคร Chisa ก็จะเข้าไปอยู่ในโหมดเลื่อยนะ ซึ่งในโหมดเลื่อยตรงนี้นะครับ เวลาที่เราทำการโจมตีเนี่ยก็จะมีการกินเกจ Forte Circuit ของเราไปนะ ซึ่งมันจะกินทุกครั้งที่เราทำการโจมตี และการโจมตีครั้งสุดท้ายในโหมดเลื่อยนะครับ ก็จะมีการเด้งโล่ให้กับทั้งทีม หรือว่าแจกโล่ให้กับทั้งทีมด้วย ต่อไปทีนี้เรามาดูกันในส่วนของเกจ Forte Circuit สีเหลืองมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็สับเกจ Forte Circuit สีเหลืองตรงนี้เนี่ยมันจะมีเอาไว้บินเพื่อลากมอนที่ติด mark ของเรานะ ก็วิธีในการลากมอนนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการโจมตีปกติก่อนนะครับให้ครบ ห้า ครั้ง หลังจากนั้นเราจะสามารถทำการกด dash เพื่อลากมอนได้ ซึ่งมันจะสามารถลากได้สูงสุด สอง ครั้งด้วยกัน เรื่องต่อไปที่เราควรจะต้องรู้ก็คือตัวละคร Chisa เนี่ยจะมาพร้อมกับ damage dot ธาตุใหม่ซึ่งก็คือธาตุมืดส่วนความสามารถของ damage dot ธาตุมืดเนี่ยแต่ละ stack ที่เราเอาไปติดมอนนะครับมันจะทำการลดค่าพลังป้องกันของมอนลง สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สาม stack หรือว่า สาม ชั้นด้วยกัน แต่ว่าตัวละคร Chisa เนี่ยเขาจะมีความสามารถจากสกิล Outro ที่จะสามารถทำการขยาย Max Stack ของ damage dot ทุกธาตุเพิ่มอีก สาม นั่นก็หมายความว่าตัวละคร Chisa เนี่ยจะสามารถแปะ stack damage dot ธาตุมืดเพิ่มอีก สาม รวมเป็น หก ก็หมายความว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะสามารถลดค่าพลังป้องกันของมอนสูงสุดได้ที่ สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่โกงมากๆแต่ถ้าการลดพลังป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่สะใจพอนะครับ ตัวละคร Chisa เขาก็จะมีความสามารถในการแปะ mark Unseen Snare ใส่มอนนะครับ ซึ่งการแปะ mark อันนี้ใส่มอนเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถทำการโจมตีสร้าง damage แบบไม่สนป้องกันของมอนได้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนวิธีในการแปะ mark อันนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือการใช้สกิล E ปกติ หรือไม่ก็การใช้สกิล E แบบพิเศษนะครับ มันก็จะทำการแปะ mark นี้ใส่มอนโดยอัตโนมัติ ซึ่งไอ้ mark ตรงนี้นะครับ ถ้าศัตรูที่ติด mark ตายไปแล้วก็มีศัตรูเกิดใหม่ wave ใหม่เกิดขึ้นมาหรือไม่ก็มีศัตรูรอบๆเนี่ยไอ้ mark ตรงนี้มันก็จะส่งต่อไปที่ตัวอื่นทันทีนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ตัวละคร Chisa เนี่ยเอาไปเล่นในโหมดเรือได้เก่งมากๆเลย ต่อไปมาดูที่ ulti กันบ้าง ulti ของตัวละคร Chisa นอกจากจะสร้าง damage ได้แล้วก็ยังมีความสามารถในการฮิวเลือด แล้วก็มีความสามารถในการ buff ตัวคูณ damage ให้โหมดเลื่อยสามารถโจมตีได้แรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเรื่องสุดท้ายที่เราควรจะต้องรู้แล้วก็สำคัญมากๆของตัวละคร Chisa เนี่ยนั่นก็คือ Outro นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขยาย Max Stack ของ damage dot นะครับให้เพิ่มอีกสามเนี่ยเราต้องใช้ Outro ของ Chisa หรือไม่ก็ถ้าเราต้องการเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยโจมตีได้โดยที่ไม่สนป้องกัน เราก็ต้องใช้ Outro ของตัวละคร Chisa เหมือนกันเรื่องที่เราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวละคร Chisa ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปเราไปดูวิธีการเล่นวิธีการวน rotation ของตัวละครตัวนี้กันสำหรับวิธีการเล่นตัวละคร Chisa เนี่ยก็จัดได้ว่าง่ายสุดๆเลยนะครับ เริ่มมาให้เราทำการกดสกิล E เพื่อแปะ mark ใส่มอนตามต่อด้วยการกดใช้ Echo แล้วก็โจมตีปกติ สามถึงสี่ ครั้งนะครับให้เกจ Forte Circuit เนี่ยมันเกินครึ่งหลอดมาเล็กน้อยแล้วก็ให้เราทำการกดสกิล ulti แล้วเกจ Forte มันก็จะเต็มทันทีนะครับให้เราทำการกดสกิล E แบบพิเศษเข้าสู่โหมดเลื่อยแล้วก็ทำการโจมตีปกติ จนเกจ Forte Circuit หมดแล้วก็ให้เราทำการใช้สกิล Outro ออกจากสนามได้เลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่วิธีการเล่นเนี่ยเข้าใจง่ายสุดๆไปเลย ทีนี้ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของการเลือกใส่เซต Echo แล้วก็การทำค่า stat ให้กับตัวละคร Chisa กันนะครับ ก็ Chisa เนี่ยเข้ามาใน patch สองจุดแปด ซึ่งใน patch นี้มันก็มี Echo เซตใหม่เข้ามานะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราทำการใส่ครบ สาม เซตแล้วเราไปทำการแปะ damage dot ธาตุมืดใส่มอนเนี่ยเราก็จะได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับโบนัส ulti เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินะครับ ซึ่งเซตใหม่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตประจำตัวของตัวละคร Chisa เลยนะครับ แนะนำให้ใส่เซตนี้ให้ครบ สาม ชิ้นก่อน และพอเราใส่ครบ สาม ชิ้นแล้วนะครับ เราคอยเอาไปยำกับพวกเซตในการเพิ่ม damage ธาตุมืดนะครับผม สอง เซตก็ได้นะ อย่างเซตนี้นะครับที่ใส่ สอง เซตก็จะเพิ่มโบนัส damage ธาตุมืด เอาไปยำกับเซตไหนก็ได้นะครับที่ใส่ สอง เซตแล้วมันเพิ่มแบบนี้แต่ที่สำคัญเลยนะครับก็คือในส่วนของคอร์ส C ในส่วนของคอร์ส สี่ ของเซตนี้มันก็จะมีตัวเดียวนะครับก็คือเทโนเดียนนะครับผมแนะนำให้ทุกคนไปทำการตีนะเพราะคอร์ส สี่ เนี่ยเราต้องใส่อันนี้เท่านั้น เหตุผลที่เราต้องใส่คอร์ส สี่ เป็นอันนี้เท่านั้นเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราใส่อันนี้ใน main slot หลักนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับโบนัส damage ธาตุมืด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับโบนัส ulti สิบส องเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวละคร Chisa เนี่ยก็ต้องการทั้งสองธาตุเลยนะครับเพราะว่าแรงจากธาตุมืดแล้วก็แรงจากโบนัส ulti ต่อไปมาดูกันที่การทำค่า status นะครับตัวละคร Chisa เอ ที เค ผมแนะนำประมาณ สองพัน นะครับ Energy Regen เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมก็วนทันแล้วนะ หรือว่าถ้าใครอยากแบบลื่นๆเลยนะครับก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ ส่วน cri rate cri damage นะครับผมก็แนะนำให้ทำ cri rate ประมาณ เจ็ดสิบ ส่วน cri damage เนี่ยก็เอาเท่าที่ไหวเลยนะครับดันสูงๆได้จะยิ่งดีมากๆต่อไปมาดูลำดับความสำคัญของการอัพสกิลนะครับก็ถ้าได้รับตัวละครมาแล้วผมแนะนำให้ทำการปลด Forte Circuit ขั้นที่ สอง แล้วก็ขั้นที่ สาม ก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปทำการอัพ Forte Circuit นำตามต่อด้วยสกิล ulti ตามต่อด้วย normal attack หรือว่าการโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็ไปต่อที่สกิล E แล้วก็ปิดท้ายที่สกิล Intro นะอัพตามนี้ได้เลยนะครับต่อไปมากันที่เรื่องทีมนะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่าตัวละคร Chisa เนี่ยต้องการเพื่อนร่วมทีมที่สามารถแปะ damage DoT ไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามนะครับเพื่อช่วยตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถแปะ damage DoT ธาตุมืดได้ถึงหก stack ได้แล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับ buff ในการโจมตีไม่สนป้องกันเพราะทีมของตัวละคร Chisa เนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่สามารถแปะ damage DoT ได้นะครับทีมแรกเนี่ยก็จะเป็นทีมซานิและก็ฟีบี้นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการแปะ damage DoT ได้นะเพราะทีมนี้ก็เป็นทีมที่ตัวละคร Chisa สามารถนำมาเล่นได้ในปัจจุบัน ทีมต่อไปที่สามารถนำไปเล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยเนี่ยก็จะเป็นทีมคาเทเทียเซียโคน่าแล้วก็ Chisa นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับทีมซานิฟีบี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการแปะ damage DoT ธาตุแสงมาเป็นธาตุลมทีมนี้สามารถเล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีมากๆด้วย ทีมต่อไปที่สามารถนำมาเล่นด้วยได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทีมฟีบี้โลเวอร์ธาตุแสงแล้วก็ตัวละคร Chisa นะครับทีมนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับพอทั้งโลเวอร์แล้วก็ทั้งตัวละครฟีบี้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการแปะ damage DoT ธาตุแสงนั่นเองนะนี่ก็จะเป็น สาม ทีมที่ผมแนะนำให้เอาตัวละคร Chisa ไปเล่นด้วยนะครับทีมนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำและกันมันดูฝืนไปหน่อยไปมาดูกันในส่วนของอาวุธนะครับว่าตัวละคร Chisa จะสามารถเลือกใช้อาวุธอันไหนในเกมได้บ้างนะครับมาเริ่มกันที่อันที่ดีสุดเนี่ยก็ต้องเป็นประจำตัวอยู่แล้วเลเวล เก้าสิบ เอ ที เค ห้าร้อย แล้วก็ cri rate สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถของอาวุธประจำตัวนะครับสวมใส่ก็จะได้รับ เอ ที เค มาทันที สิบสองเปอร์เซ็นต์และถ้าเราทำการใช้โท skill หรือว่าแปะ damage DoT ธาตุมืดใส่ศัตรูนะครับเราก็จะได้รับโบนัส แปดเปอร์เซ็นต์ ulti มานะครับซึ่งจะสามารถ stack กันได้สูงสุดที่สาม stack นั่นก็หมายความว่าเราจะได้รับโบนัส ulti มาฟรีๆ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากอาวุธประจำตัวอันนี้เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาที แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยสามารถทำการแปะ damage DoT ไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามนะครับผมก็จะได้รับโบนัส damage ทุกธาตุ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีเอฟเฟกต์ตรงนี้จะไม่สามารถทำการ stack ได้ นั่นก็หมายความว่าอาวุธประจำตัวของ Chisa เนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆในการ buff damage ให้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมดีรองลงมาก็น่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของน้องลูป้านะครับเวล เก้าสิบ เอ ที เค ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ cri damage สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถของอาวุธประจำตัวนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะสวมใส่ เอ ที เค สิบ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการใช้โทหรือว่า ulti นะครับตัวละครที่ใช้อาวุธอันนี้เนี่ยก็จะได้รับโบนัส ulti มาทันที ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม เอ ที เค ส่วนในโบนัส damage ธาตุไฟด้านล่างตรงนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับแต่ก็เป็นอาวุธที่ดีรองจากประจำตัวนะครับสำหรับอาวุธประจำตัวของลูป้าส่วนอาวุธที่เหลือที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นอาวุธห้าดาวนะครับของตัวละครตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นออกัสตาจียาหรือไม่ก็ตัวละครจินซี่สามารถเลือกเอามาใช้ได้นะครับแต่ว่าความสามารถของอาวุธบางอันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้เอามาใช้เพียงแค่พวก cri rate cri damage ด้านล่างตรงนี้นะหรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นห้าดาวจากตู้ถาวรก็ได้นะครับดาบใหญ่ห้าดาวจากตู้ถาวรเนี่ยก็จะมีการให้มาเป็นโบนัส ulti ด้วยเหมือนกันสำหรับคลิปในการมาสอนเล่นตัวละคร Chisa ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมองว่าตัวละคร Chisa เนี่ยเป็นเหมือนกับ Shorekeeper ในทีม DoT เลยนะตรงที่ buff ต่างๆที่มัน buff ให้กับทีม DoT เนี่ยดีมากๆเลยนะครับและตัวละครตัวนี้ผมมองว่าใน patch ใหม่ patch สามจุดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยน่าจะมีบทบาทพอสมควรเพราะทางเกมก็น่าจะขายตัวละครที่สามารถแปะพวก damage DoT ธาตุใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นธาตุสายฟ้าธาตุไฟธาตุอะไรพวกนี้นะครับ patch สามจุดศูนย์ ตัวละครตัวนี้น่าจะขึ้นรัวๆแน่นอนนะสำหรับ Chisa ก็ถ้าใครที่ลังเลว่าจะสุ่มดีไหมส่วนตัวผมแนะนำมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ